เอ่อ มีมีใครฝากฝากฝากเงินในธนาคารไหม โอเค สมมติคุณมีเงินร้อยบาท ใช่ป่ะฝากดอกเบี้ยดอกเบี้ยสิบเปอร์เซ็นต์สมัยก่อนตอนผมเด็กๆครับดอกเบี้ยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับคุณอาจจะไม่เชื่อว่ามนุษย์มีสิ่งสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ มีร้อยบาทใช่ป่ะผ่านไปผ่านไปหนึ่งปีดอกเบี้ยสิบเปอร์เซ็นต์ก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสิบใช่ป่ะ ผ่านไปหนึ่งปีดอกเบี้ยเท่าต้นก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะ ผ่านไปอีกปีดอกเบี้ยก็เป็นอ่าเท่าไหร่ไม่รู้ละบวก บวกสิบสองจุดหนึ่งไปเรื่อยๆใช่ป่ะโอเค โอเคทีนี้ถ้า ถ้าเราผ่านไปเรื่อยเราทำนายได้ไหมว่าผ่านไปผ่านไป n ปีดอกเบี้ยเราจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าเราเขียนโปรแกรมเราก็วนลูปวนลูปเอาใช่ไหมแต่ถ้าเราพยายามจะอธิบายด้วยคณิตศาสตร์มันก็อาจจะมองแบบนี้เนาะเริ่มต้นเรามีเงินต้นมีเงินต้นอ่า x บาทใช่ป่ะ ผ่านไปหนึ่งปี มันจะกลายเป็นร้อยสิบร้อยสิบมันคือเอ่อ x คูณกับหนึ่งจุดหนึ่งใช่ป่ะก็คือมันคือเอ่อ ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยคือมัน x บวกกับ ศูนย์จุดหนึ่ง x ใช่ป่ะนี่นี่รันหนึ่งรอบใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเงินที่ได้ก็คือผมถ้าเขียนให้สวยๆก็เป็น x คูณกับ คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่งใช่ป่ะ ผ่านไปอีกปีหนึ่งมันก็เหมือนมันก็เอาไอ้ก้อนนี้ไปไปคูณอีกใช่ป่ะก็เป็น x คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกับ x คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งซึ่งมันก็คือ x คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่ง อีกทีหนึ่งใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราไล่ๆดูอ๋อมันก็คือผ่านไป n ปี เงินเราก็จะเป็น x คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่ง กำลัง n ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือ คือคือเงินดอกเบี้ยใช่ป่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านไป n ปีอ่ะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเอ่ออันนี้อาจจะดูว่าเหมือนเหมือนเป็นการคำนวณเรื่องเงินนะแต่มันก็เป็นโมเดลแบบหนึ่งครับ มันเป็นโมเดลของการโตของเงินเราที่เราเอาเงินไปฝากธนาคารด้วยได้อัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะโอเค ทีนี้เอ่อ จริงๆแล้วการโตกับดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นที่มาของคณิตศาสตร์ ที่น่าสนใจหลายอย่างเนาะเอ่อแบบเราเรานึกตามหมดแบบนี้เนาะ สมมติว่าคุณไปไปธนาคารหนึ่งมันให้ดอกเบี้ยคุณร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มีไหมธนาคารดอกเบี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายคนก็บอกว่า ก็ซิ่งเหรียญสิครับอาจารย์มันเกินร้อยได้นะครับ ครับ ผมก็เคยมีเพื่อนที่ซิ่งเหรียญจน overflow เงินหมดก็มีนะครับ ใครจะซิ่งก็ รู้จักรักษาความเสี่ยงนิดนึงอ่าแต่สมมติว่าผมมีธนาคารเอ่อผ่านไปหนึ่งปี ก็คือกลายเป็น สอง เอ็กซ์ ผ่านไปหนึ่งปีก็เป็น สี่ เอ็กซ์ อย่างเงี้ยครับสมการเราก็จะเป็นเอ่ออะไรนะ เอ่อ สองกำลัง nx อันนี้คือดอกเบี้ยเยอะจัดเลย ใช่ป่ะ ทีนี้เอาใหม่ สมมติว่าคุณแบบ คุณไปธนาคารอย่างเงี้ยแล้วคุณแบบเอ้ย อยากได้ดอกเบี้ยเยอะกว่านี้ แต่คุณแบบเป็นสาริกาลิ้นทอง รู้จักไหมสาริกาลิ้นทอง ก็คือคุณก็ไปบอกบอกเขาว่า เอ้ยแทนที่จะอันอันนี้คือ ผมวาดรูปดูเนาะผ่านไปหนึ่งปีใช่ป่ะรับเอา x ไปฝากแล้วได้ x มาตรงนี้ป่ะไม่เอาแล้วผมแบบ ผมขอนี้ได้ไหมคือผ่านไปผมจ่ายดอกเบี้ยให้ผมสองครั้งได้ไหมก็คือ ผ่านไปครึ่งปีจ่ายให้ผมครึ่งหนึ่งอ่ะ แล้วก็ผ่านไปครึ่งปีก็จ่ายให้ผมอีกครึ่งหนึ่งพอ แต่ว่า ผมไม่เอาครึ่งหนึ่งนะ ผมเอาครึ่งหนึ่งของที่มีทั้งหมดก็คือเป็นแบบ มันก็จะเป็นเอ่อ x บวก x ส่วนสองใช่ไหมแล้วก็หารสองอีกที ก็คือคิดดอกเบี้ยให้ผมสองครั้งแล้วกัน แต่ผมขอดอกเบี้ยแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ขอคิดสองครั้ง ผมได้ตังค์เยอะขึ้นหรือน้อยลง เยอะขึ้นป่ะ รู้ได้ไงว่าเยอะขึ้น มันก็ต้องเป็นเอ่ออันนี้อันนี้คือสองใช่ไหมส่วนนี้มันคือหนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้าใช่ป่ะ ได้เท่าไหร่วะสิบห้า โอ้สองจุดสองห้าอ่าโอเค น่าสนใจ ทีนี้ถ้าถ้าผมแบบไปคุยกับเขาอีก ขอดอกเบี้ยแค่สามสิบสามจุดสาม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 เปอร์เซ็นต์แต่ขอสามรอบ เป็นไง ผมได้ได้เงินเท่าไหร่ ก็ลองคูณดูอ่าหนึ่งบวก เฮ้ย ได้เยอะขึ้นอีกอ่ะ เจ๋งนี่ งั้นผมก็บอกใหม่ ผมขอดอกเบี้ยแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายผมสี่รอบได้ไหม ธนาคารแม่งก็ใจดีอ่ะ เฮ้ย ผมควรจะทำฟอนต์ใหญ่กว่านี้เนาะทำไงวะ อ่า ก็ก็เยอะขึ้นอีกใช่ป่ะ ถ้าจ่ายยี่สิบเปอร์เซ็นต์ห้ารอบ ก็เยอะขึ้นอีก โอ้ ดีไหม คุณจะต้องให้เขาจ่ายกี่ครั้ง สามร้อยหกห้าอ่า เดี๋ยวเอาร้อยครั้งก่อน ไม่ค่อยขึ้นแล้วอ่ะ จ่ายพันครั้งเลย มันก็จบอยู่ประมาณเนี้ยสองจุดเจ็ดหกเท่าไหร่ สักอย่าง ถ้าคุณเป็นเอ่อ สายเลือดนักคณิตศาสตร์ นักคณิตศาสตร์เลือดบริสุทธิ์ คุณเห็นเลขนี้แล้วคุณต้องบอก โอ้ อันนี้มันคือ มันจะเข้าใกล้ค่าที่เรียกว่าค่า e Euler constant ครับ คือทำไมเขาเรียก Euler constant เพราะว่า Euler น่าจะเป็นคนแรก ๆ ที่ ที่เอามาใช้จริงจัง ผมผมว่า แต่ว่าไอการที่ การไอไอเนี่ย บอกว่าเอ่อคำนวณนี่ไปเรื่อยๆมันมันมันมาหยุดตรงเนี้ย คิดว่ามนุษย์มนุษย์หน้าเงินทุกคนก็เคยทำ <laughs> นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น ถามว่าไอ้ก้อนนี้คืออะไรเนาะมันคืออันนี้ คือหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n ยกกำลัง n ใช่ป่ะแล้วเราก็พยายามให้ n มีค่าไปเยอะๆเยอะๆเยอะๆใช่ไหม ถ้าในภาษาคณิตศาสตร์เราก็จะเรียกว่าเป็นลิมิตของ n เข้าใกล้ infinity อันนี้คือนิยามของ e นะนิยามของ e ซึ่งค่า e เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเดี๋ยวเราจะได้ไป สนุกสนานกับมัน มากมายนะครับ เอ่อทีนี้ ทีนี้เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะฮะก็แต่ว่าเอ่อการคำนวณเรื่องพวกเอ่อดอกบงดอกเบี้ยก็น่าจะพอพอเห็นภาพเนาะ อันเนี้ยสิ่งที่ผมให้คุณดูเนี่ยอันนี้เขาเราเรียกว่า growth process คือ เป็นเรื่องของของบางอย่างที่เพิ่มขึ้น ในอัตราที่ เท่าเท่าเดิมเนาะแต่นี่มันเป็นการเพิ่มขึ้นในลักษณะที่เอ่อ ที่เป็น discrete อะเขาให้เพิ่มทีละหน่วยทีละหน่วยใช่ป่ะสามวันจ่ายทีหนึ่งวันจ่ายทีมันไม่ได้เพิ่มตลอดเวลา เนาะ ทีนี้ถ้าเราเอาใหม่ครับ เรามองเป็น การเผยการ เพิ่มประชากรได้ไหมโอเคไหมฮะ สมมุติว่าคุณมี พูดเรื่องการเพิ่มประชากรเนี่ยเราก็พยายามหลีกเลี่ยงมนุษย์นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะดราม่าลงนะครับเราก็จะใช้ สิ่งมีชีวิตที่ ไม่ค่อยเป็นอะไรมากเช่นแบคทีเรียอย่างนี้เป็นต้นนะสมมติว่าเรามีแบคทีเรียใช่ป่ะ สมมติว่ามีแบคทีเรียเริ่มต้น x ตัว ผ่านไปหนึ่งนาที ผ่านไปหนึ่งนาทีนะฮะเอ่อแบคทีเรียก็จะเพิ่มต้นเป็นเพิ่มเป็นสอง สองเท่าก็คือเป็น สอง เอ็กซ์ ผ่านอีกหนึ่งนาทีก็เป็น สี่ เอ็กซ์ ประมาณนี้ สมมุติว่าผ่านไปสิบนาที แบคทีเรียเต็มขวดพอดี แบคทีเรียเต็มขวดพอดีผ่านไปสิบนาทีนะฮะถามว่า แบคทีเรียครึ่งขวดอะ ตอนกี่นาที เก้าเออใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นปัญหาชาวไม่มีแล้วผมนอกเรื่องเฉยอันนี้เป็นการโตของแบคทีเรียใช่ป่ะคือคือแต่แต่แบคทีเรียแบบนี้มันต้องคือแบคทีเรียไม่ต้องเป็นคนบ้าอ่ะคือแบบ แบบมีมีคนกลิ้งอ่ะผ่านไปหนึ่งนาทีปิ้งมึงแบ่งตัวปุ๊บแล้วทุกตัว x ตัวแบ่งตัวพร้อมกัน นึกออกป่ะแล้วก็ผ่านไปหนึ่งนาทีปิ้งอ่ะแบ่งตัวพร้อมกันแบคทีเรียจริงๆมันมันทำแบบนั้นไหม แบบ ขยายพันธุ์พร้อมกันไหม มนุษย์มนุษย์คลอดลูกพร้อมกันไหมแม่งก็ไม่ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นการที่เราจะโมเดล การเพิ่มจำนวนตัวของแบคทีเรียแบบ discrete อ่ะคือเป็นแบบทุกๆหนึ่งนาทีขยายตัวสองเท่ามันไม่ make sense โอเคไหมฮะ อ้าวแล้วเราจะทำยังไง เราก็จะพยายาม แทนที่เราจะบอกว่า ทุกๆหนึ่งนาทีแบ่งตัวสองเท่าใช่ป่ะเราจะคิดสิ่งที่เรียกว่า rate rate ของการขยายตัวขยายการเปลี่ยนแปลงของประชากรแทนเนาะเราก็จะมองแบบนี้ครับคือแทนที่มองอย่างเงี้ยอันนี้มันคือผมจะใส่ index เข้ามานิดนึงเนาะที่เวลา t ศูนย์นี่นะ อันนี้ t หนึ่ง มี t สองใช่ป่ะ เท่ากับจริงมันเท่ากับสอง t หนึ่ง เท่ากับสี่ t ศูนย์ใช่ป่ะถ้าเราเขียนสมการเนี่ยมันจะประมาณว่า ti เท่ากับ ti ลบหนึ่ง คูณสอง ใช่ป่ะนี่คือนี่คือคือโมเดลแบบแบบ discrete คือจ่ายดอกเบี้ยเป็น เป็นแบบเป็นช่วงๆใช่ไหมทีนี้เราแบบไม่บอกนะเราจะบอกว่า อัตราการเพิ่ม อัตราการเปลี่ยนแปลงฟังฟังฟังคำผมไว้นะอัตราเวลามีคำว่าอัตราเนี่ยมันจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงเทียบกับ อะไรสักอย่างใช่ไหม อัตราการเปลี่ยนแปลง ของประชากรเทียบกับเวลามันก็จะกลายเป็นตัวนี้เนาะ dx by dt ใช่ป่ะอันนี้คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของประชากรเทียบกับเวลาถ้าเราบอกว่า เราบอกว่าเรามาดูนี้เนาะ อันเนี้ยมันก็ดูเฉลี่ยเฉลี่ยว่าแบบเอออัตราการเปลี่ยนแปลงของประชากรมันก็ประมาณแบบต่อหนึ่งช่วงเวลาก็เพิ่มขึ้นสองเท่าใช่ป่ะเพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยก็คือเออผมว่าจะมองอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยก็คือเออ ถ้าเรามีประชากร x การเปลี่ยนแปลงของประชากรก็ควรจะเป็นประมาณ x ต่อเวลา เพราะเวลาหนึ่งหน่วย ดูนี้เนาะอันนี้เฉลี่ยอันอันนี้เป็นแบบมองแบบเฉลี่ยก็คือถ้าเราดูรูปเนาะ ที่เวลาศูนย์มี x เวลาหนึ่งก็คือเพิ่มเพิ่มขึ้นอีก x เป็นแบบนี้เนาะ แล้วเวลาสองก็เพิ่มขึ้นอีก x ก็เป็นรูปนี้ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็มองอ๋อเฉลี่ยเฉลี่ยก็อาจจะเป็นอย่างนี้แล้วกัน นี่ผมก็เสกมาเองเลยเนาะก็คือ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ x เท่ากับ x พอนึกออกไหม ดูดูสมการนี้ด้วยกันก่อน อ่ะใครที่ก้มหน้าเล่นคอมดูสมการนี้ด้วยกันก่อนว่าเขาเข้าใจไหมนะฮะ dx dt ก็คือการเปลี่ยนแปลงของ x เทียบกับเวลา นะฮะเท่ากับ x แปลว่าอะไร มันถ้าถ้าเราถ้าเวลาเรากระโดดทีละหนึ่งหนึ่งติ๊กหนึ่งติ๊กใช่ป่ะมันก็เหมือนเพิ่มขึ้นทีละสองเท่าใช่ป่ะแต่นี้มันเป็นเวอร์ชั่นที่เรา เป็น continuous แล้วเพราะว่านึกถึงแบคทีเรียมันไม่ได้แบ่งตัวพร้อมกันมันก็แบบ มันก็แบ่งแบ่งไปเราก็บอกอ๋ออัตราการเพิ่มก็เป็นประมาณนี้แหละคือถ้าคนเยอะก็เพิ่มเร็ว คนน้อยก็เพิ่มช้าแล้วกันอ่ะอัตราการเพิ่มเนี่ย เท่ากับ x โอเคไหมฮะทีนี้ ของที่เราได้อันนี้อันนี้คือ differential equation อันนี้คือสมการเชิงอนุพันธ์ทำไมเราเรียกว่าสมการเชิงอนุพันธ์เพราะมันมีอนุพันธ์อยู่ในสมการ โอเคไหมฮะ เออแล้วคำตอบของสมการนี้คืออะไร วิชาเนี้ยเราก็จะพัวพันกับการหาคำตอบไอ้ของพวกนี้ระดับหนึ่งแต่ว่าเราอยากจะพัวพันกับ step แรกมากกว่าว่า อะไรไม่รู้แหละแล้วไอ้สมการมันงอกออกมายังไงเนาะอันนี้คือสิ่งที่ ที่เราคิดว่าสำคัญและ อยากจะฝึกให้คุณเข้าใจเพราะฉะนั้น แก้สมการได้ ดีแต่ นึกออกว่าสมการเนี่ยมันพูดถึงอะไร มีเรื่องที่คุณอยากพูดและอธิบายเป็นสมการได้อันนี้ดีกว่าโอเคไหมฮะ อ่ะเราจะแก้สมการนี้ยังไงการแก้สมการเชิงอนุพันธ์เนี่ยมีเทคนิค basic อยู่สาม สามแบบ นะฮะ เอ่อแต่เดี๋ยวเราค่อยเราดูแบบแรกก่อนซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นแบบ แบบที่ว่าเสกเสกมาก็ได้นะครับ นะฮะ โอเคนี้เราจะแก้สมการนี้ทำยังไงเนาะเราก็ต้องดูว่า จริงๆ x ที่ผมเขียนตัวเนี้ย ขอเขียนให้มันชัดเจนนิดนึง จริงๆเห็นเห็น x ตรงนี้เนาะจริงๆมันคือ x มันมัน x มันไม่ใช่ค่า x มันเป็นฟังก์ชัน ถ้าเขียนให้ชัดเนี่ยมันต้องเขียนว่า xt เป็นฟังก์ชันที่ขึ้นกับ t นะครับ โอเค บางคนก็บอกว่าอ๋องั้นก็อยากแก้สมการนี้เหรอผม integrate เป็นผมก็ integrate เลย dx by dt แล้วก็ integrate เทียบกับ x ได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหม เอาไม่ได้มันต้องมีตัวเทียบใช่ไหม นี่ก็ได้อันนี้ integrate มาได้ x อันนี้ได้ x square อะไรวะหนึ่งส่วนสอง x square อ่ะจบแล้ว x เท่ากับ x หนึ่งส่วนสอง square เฮ้ยเทียบ อ๋อจริงกรณีเดียวตอน x เป็นศูนย์อ่ะคำตอบ x เท่ากับศูนย์ ถูกป่ะ ผิดนะครับผิดนะครับ ผิดนะครับผิดผิดตรงไหน ผมก็ไม่ได้ integrate ผิดเนาะอันนี้ก็ได้อันนี้อ่ะต้องมีบวก c อ่ะมีบวก c ด้วยอ่ะ โอ้บวก c ถ้าถ้าเติมบวก c ไปด้วยแม่งยิ่งยิ่งงงอ่ะ เอ่อผิดผิดตรงไหน ผิดผิดตรงนี้นะครับถ้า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 ตอนเราทำข้อสอบเรารู้สึกว่าอะไรมันทำไมมันง่ายจังวะมันอาจจะผิดนะเพราะว่าอันนี้เรา integrate เทียบกับ t เนาะแต่อันนี้เรา integrate เทียบกับ x dx ใช่ป่ะซึ่งเออมันมันมันไม่เท่ากัน ถ้าเท่ากันกูต้อง integrate อันนี้เทียบกับ x dt ด้วยเนาะแต่ x integrate x dt ได้เท่าไหร่ เราก็ไม่รู้เพราะเราไม่รู้ว่า x เป็นฟังก์ชันเทียบกับ t x x กับ t มัน x มันขึ้นกับ t อ่ะเพราะฉะนั้นคุณ integrate x dt มันไม่ได้ศูนย์นะมันมันตัวแปรคนละตัวกันก็จริงแต่ว่ามันขึ้นต่อกันเพราะฉะนั้นก็เออ เออมันจะไม่ได้นะงั้นผมขอลบตรงนี้ก่อนผมเอาตัวอย่างให้ดูก่อนเพราะว่าเวลาทำจริงเราจะผิดประมาณนี้เยอะนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะใช้ท่าพิสดารอันหนึ่งครับ ก็คือว่า ผมจะเอ่อ เอ่อเอ่อ เอามาดูมาดูตรงนี้ก่อน อันนี้เนี่ย ถ้าแก้สมการมามันจะได้ประมาณ xi xt เนี่ยมีค่าประมาณสองกำลัง t x ศูนย์ใช่ปะมันเป็น exponential ในเวลาใช่เพราะเพราะว่าดอกเบี้ยมันโตขึ้นเป็นเป็น exponential ใช่ปะเอ่ออันนี้ก็เหมือนกันประชากรมันก็เพิ่มขึ้นขึ้นเป็นเป็นประชากรอัตราการเพิ่มมันเท่ากับประชากรอ่ะมันก็ควรจะโตเป็น exponential เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็จะเดาไปเลยครับว่า อ๋อ มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างที่ diff แล้วได้ตัวเองกลับมา มีฟังก์ชันอะไรบ้างที่ diff แล้วได้ตัวเองกลับมา e กำลัง t เนาะอันเนี้ยถ้าคุณใช้วิธีแบบ inspection ที่จริงๆ ย่อมาจาก sense math แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรียนวิชานี้ไปเรื่อยๆมันจะมาเองนะครับอย่าตรงนี้ไม่ต้องตกใจว่าผมรู้ได้ไงว่าต้องใช้ e กำลัง t นะครับ ผมอ่านมานะครับ ไม่ต้องตกใจ ผมอ่านมานะครับ นายไม่อ่านหนังสือนายจะรู้อะไรนะประมาณนี้ แต่เด็กยุคคุณก็คงไม่อ่านหนังสือแล้วครับ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับ ถามแชทก็ได้อ่ะถามแชทก็ได้ถามแชทแชทบอกมาอ่ะโอเค เออเราก็จะสังเกตว่า อ๋อ สังเกตนะครับ สังเกตว่า d by dt ของ e กำลัง t เท่ากับ e กำลัง t เฮ้ย เจ๋ง เพราะนั้นเราก็แทนค่าเข้าไปได้เลยครับ เพราะนั้นถ้าให้ xt เท่ากับ e กำลัง t เนาะ จะได้ว่า dx by dt เท่ากับ de กำลัง t by dt เท่ากับ e กำลัง t เท่ากับ x ตามต้องการ อ่าเพราะนั้นก็คำตอบเราคืออันนี้ดิ อ่า กิ้ง กิ้งไหม อันนี้เป็นคำตอบเดียวที่เป็นไปได้ป่ะ ถ้าเราดูดีๆนะครับ ผมใส่ค่าคงที่คูณเข้าไปเนี่ย แม่งก็ได้ตัวเดิมออกมา เพราะว่า เอ่อ เพราะว่า d by dt ของ c e กำลัง t ใช่ไหมมันก็คือ c คูณกับ d by dt ของ e กำลัง t ก็ได้ c e กำลัง t เพราะฉะนั้นจริงๆใส่ c เข้าไปก็ได้เนาะจะได้อันนี้เท่ากับ c เท่ากับ c เท่ากับ x เพราะฉะนั้นคำตอบของเราเนี่ยจะอยู่ในฟอร์มนี้เนาะนี่คือคำตอบของของของ population growth ของเรานะฮะ แต่ว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันไหม เป็น แต่ว่าไปพลอตได้ไหมพลอตไม่ได้เพราะเราไม่รู้ค่า c โอเคไหมฮะ อันนี้เป็นเป็นฟอร์มของคำตอบ หรือเป็นเป็นเรียกว่าเป็นคำตอบก็ได้ แต่ว่ามันเป็นคำตอบที่มันยังไม่ได้ระบุว่าเอ่อ c เป็นค่าเท่าไหร่เนาะคำตอบนี้เราเรียกว่า general solution นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย differential equation ถ้าแก้สมการได้เนี่ยคำตอบที่ได้มันจะยังพลอตอะไรไม่ได้ เพราะว่า มันมันมักจะมีหลายคำตอบ นะฮะ ทีนี้คุณจะคุณจะได้คำตอบที่จริงว่าแบบมาพลอตเป็นรูปได้สวยงามเนี่ยคุณต้องรู้อีกอย่างหนึ่งเช่นผมจะต้องรู้ว่าตอนเริ่มต้นอ่ะผมมีประชากรกี่คนใช่ปะ สมมติว่าผมรู้ว่าเริ่มต้นผมมีประชากรร้อยคนอย่างเงี้ย เออผมก็จะสามารถคำนวณค่าออกมาได้ โอเคไหมฮะทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมรู้ว่ามีประชากรร้อยคนเนาะไอสิ่งที่ประชากรร้อยคนเนี่ยเราจะเรียกนี้ว่า initial condition เงื่อนไขเริ่มต้นนะฮะ ให้ x ศูนย์เท่ากับหนึ่งร้อยเราสามารถโซหาค่า c มาได้ครับ ก็คือเราแทนไป x x ศูนย์ เท่ากับ c e กำลัง t ใช่ไหม เท่ากับ c e กำลังศูนย์เท่ากับ c เท่ากับหนึ่งร้อยเพราะนั้นเราก็เลยได้ว่า c เนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยฟังก์ชันเราก็จะออกมาเป็นเอ่อ xt เท่ากับหนึ่งร้อย e กำลัง t อ่ะประมาณนี้ ถ้าเราได้ของตรงนี้มานะฮะไม่เหลือ c อยู่แล้วนะ ไม่เหลือ parameter c อยู่แล้ว เราจะเรียกนี้ว่า particular solution หรืออาจจะเรียกว่าเป็น solution ของปัญหาที่มี initial value ก็ได้ ปัญหาที่มี initial value เราเรียกว่า initial value problem นะฮะ ไอ วี พี อย่าเพิ่งตกใจกับศัพท์พวกนี้ เดี๋ยวเรามีสรุปให้อีกทีแต่ว่าให้ฟังไปก่อน มันมีที่มาที่ไปเนาะ คือ อ่ะมีสามสามศัพท์นะ อันแรกก็คือ general solution เวลาคุณแก้เสร็จได้คำตอบที่แบบเออ มีมี c ค่าคงที่ติดอยู่อะแล้วเวลาใส่ใส่ initial condition ไปก็จะได้ฟังก์ชันที่มันชัดเจนพอตได้อะไรได้ ก็จะเรียกว่าเป็น particular solution แล้วก็ปัญหาที่มีระบุค่าขอบค่าเริ่มต้นเนี่ยก็เรียกว่า initial value problem ไอ วี พี นะครับ โอเค ทีนี้เราไม่อยากจะแบบตะลุย ตะลุยไปกับ inspection อย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวเราจะเรียนที่มาที่ไปว่า ถ้าไม่อยากจะ inspect อ่ะ เออ เราจะได้ของมาได้ยังไงเนาะด้วยด้วยเครื่องมือที่เรามีนะ อ่ะทีนี้มาดู notation เรานิดนึงเนาะ ก็คือเอ่อ อันนี้คือเมื่อกี้เราทำเลยแหละ ก็คือถ้าเรามีเอ่อ มี คนที่เวลา t ก็อัตราการเปลี่ยนแปลงของมันก็คือคือนี้ dt by dx by dt นะฮะ ถ้าถ้าเราชัดเจนแล้วว่า x ขึ้นกับ t เราก็อาจจะเขียนโดยการละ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 วงเล็บ t ไปก็ได้เนาะ แต่มันจะงงนิดนึงเวลาเรามีตัวแปรอื่นตัว g ตัวอะไร บางทีมี y อะไรเงี้ยคุณก็ต้องดูนิดนึงว่าตัวแปรแต่ละตัวมันขึ้นกับอะไร นะมันเป็นฟังก์ชันนะฮะมันไม่ใช่แบบค่า หรือบางทีเราจะละอาจจะเหลือแค่นี้เลยครับ x prime นี่ก็คือ หรือถ้าเป็นพวกฟิสิกส์ฟิสิกส์มันจะแบบ x dot อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ป่ะเรียนฟิสิกส์มามันจะความเร็วความเร่งจะชอบใช้ notation นี้ อันนี้ notation ของ เซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าถ้าอัตราการเปลี่ยนแปลงเท่ากับ population เบื้องต้นเราก็จะได้สมการนี้มา ก็คืออันนี้เราเพิ่งแก้ไปเมื่อกี้นี่เองนะฮะ นี่วิธีการแก้อันนี้ นะฮะมีสามท่าหลักๆนะฮะท่าแรกเขาเรียกว่า analytical ก็คือ solve แบบ solve สมการเลยนะครับ ก็คือแบบที่เราทำเมื่อกี้นะครับ analytical solution สำหรับอันนี้นะฮะก็คือที่เราทำเมื่อกี้แล้วนะฮะผมผมไม่มาเขียนตรงนี้ จริงแล้วหน้านี้ผมเป็นที่ไว้ทำอะไร นะก็คือหน้านี้แหละ อีกแบบหนึ่ง โอเค ถ้าเราแก้เสร็จจะได้ผลลัพธ์มาอยู่ในฟอร์มนี้นะเราจะเรียกอันนี้ว่าเป็น general solution นะครับ เพราะว่ามันติด C เนาะ ถามว่า C มันโผล่มายังไง อันนี้มันโผล่มาเนื่องจากเรา by inspection แต่เดี๋ยวเราพอเราเรียนเครื่องมือวันนี้เราจะเรียน วิธีการ solve แบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าในในกรณีที่ฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันแบบ separable นะฮะ ก็เราจะเห็นเอง C มันจะโผล่มาจากการทำ integral นะครับ เอ่อถ้ามี initial condition ก็สามารถคำนวณได้นะฮะ ก็จะได้ก็ก้อนนี้เรียกว่า particular solution ปัญหาเรียกว่า ไอ วี พี นะครับนั่นก็มีศัพท์สามตัวนะฮะ general solution initial condition particular solution แล้วก็ ไอ วี พี นะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นจนชิน เพราะนั้นว่าไม่ต้องแบบ ฉันต้องไปท่องนะมันคืออะไร เดี๋ยวจะเห็นจนแบบ โอโอเคเข้าใจแล้ว เห็นเห็นจนเข้าใจนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู อ่ะ เดี๋ยวผมเบรกให้เอ่อ ห้านาที นะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการหาคำตอบแบบอื่นกันนะครับ เทคเอ่อเขาเรียกว่า graphical solution ก็คือไปการใช้พอดกราฟเอานะครับ เดี๋ยวเราไปใช้โปรแกรม นะครับ